Your time is up, my time is now. Now you can't see me, my time is now. Now it's the franchise where I'm shining now. Now you can't see me, my time is now. In case you forgot or fell off, I'm still hot, knock your shell off. My money stacked fat, plus I can't turn the swell off. The franchise doing big business, I live this, it's automatic. I win this, so you hear those horns, you finish. A soldier, and I stay under you fighting. Plus I'm storming on you chumps like I'm thunder and lightning. Ain't no way you breaking me, kid. I'm harder than nails.
浪奔浪流，万里滔滔江水永不休。淘尽了世间事，混作滔滔一片潮流。是喜是愁，浪里分不清欢。
อาจารย์ คุณคุณเท่านั้นที่ลิขิตชีวิตคุณ เรียนท่านประธานเอกสรวิทย์ศิริวิทย์สมบัติ รองจงรักมุกขวัน ผมทิปเปิลไดมอนด์วิชัยกตัญญู ขอรายงานตัวครับ ครับวันนี้ เอา อดีตนิดนึงครับอดีตผมปัจจุบันผมมีธุรกิจของผมอยู่แล้วแต่ว่าทีนี้ปุ๊บอ่ะ มาทำมาทำธุรกิจตรงนี้เพิ่งเข้ามาทำได้ประมาณสัก ปีนึงเริ่มทำธุรกิจระบบนี้เพิ่งเริ่มทำได้ประมาณสักสองสามปีครับ เพิ่งทำไม่นานเป็นเด็กเป็นเป็นรุ่นรุ่นรุ่นใหม่ครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ อ่านไม่ค่อยออกครับ การศึกษาจบป สี่ ครับ ตอนนี้ผม วันนี้ผมมี ทีมงานใหม่มา สี่ร้อย คนครับ รวมรวมทั้งผมด้วยครับสี่ร้อยคนครับมาจากสมุทรสาครครับ ก็ แต่ละคนเพิ่งคนใหม่ครับเพิ่งมาใหม่ไม่เคยขึ้นเวทีแล้วไม่เคย มามาที่สักคนแต่ว่าไม่เคย ยังคนยังไม่ได้สมัครก็มีครับ เพิ่งเพิ่งเก็บมาจากข้างทางเก็บมาใหม่เดี๋ยวผมจะให้เขาแนะนำชื่อว่ามาจากไหน จากที่ไหนมั่งครับชื่ออะไรมั่งครับเดี๋ยวเริ่มจาก
สวัสดีครับท่านประธานครับ ก็ขอสวัสดีท่านมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่านเลยนะครับในห้องนี้ครับ ผม ธนกิจธีระณรงค์รัตน์ มาจากจังหวัดสมุทรสาครครับมาจากนาเกลือครับได้การแนะนำจากป๋าวิชัยครับให้ผมมารู้จัก เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม อี เอส เอ็ม อี นี้ผมก็ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานกับทุกท่านณ บัดนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ฉันชื่อมะพรนะคะ น้องใหม่มาใหม่วันนี้เพิ่งจะมา พูดไม่เก่งหรอกค่ะ แต่ติดใจสินค้า ค่ะแล้วก็มีไอ้ โกโก้ แล้วก็กาแฟนาดีค่ะ พระพรประทับใจมากเลยค่ะไม่รู้อะไรเลยแล้วทีนี้พอดีมีเพื่อนคนหนึ่งนะเขารถชน แล้วทีนี้ ฉันก็บอกว่าไปสิ ไปหาป๋าบอกเออ แล้วทีนี้เขาก็มาหาป๋าเขาซื้อชุดใหญ่เลยค่ะ เขากินแล้วเขาดี เป็นแผล เข่าแล้วก็เป็นตรงนี้ตรงนี้ บอกเขากินดีค่ะ เขาบอกก็ดีใจได้ รักษาเขา แล้วทีนี้มาแนะนำกับป๋านี่จ้าป๋าพี่ชัยกตัญญู ไอ้นี่ก็เพื่อนค่ะเพื่อน มากินชาด้วยกันทุกวัน มาต้มหม้อใหญ่ๆก็กินกันเลย กินทุกวันทุกวัน จนสวยละจ้า ขอบคุณท่านประธานนะคะ ได้ยินหรือเปล่านะ ท่านประธานให้รู้จัก
ได้ยินได้ยิน
ทาน มากๆเลยจ้าขอบคุณค่ะ ทุกคนนะคะ
ค่ะ ดิฉันก็แม่ประเวศอยู่คงนะคะกราบเรียนท่านประธานนะคะ ค่ะ แล้วก็กราบสวัสดีท่านเศรษฐีใหม่ทุกๆคนนะคะ ค่ะแม่ประเวศมาวันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะก็ประทับใจเรื่องสินค้าทุกๆตัวเลยค่ะก็เพราะว่าได้ทานกับป๋าเข้ามา นานแล้วค่ะเป็นปีๆนะแต่ทีนี้แม่เวศก็ไม่รู้จะพูดยังไงคือสุขภาพร่างกายก็ดีขึ้น อยู่ค่ะแต่ก็ยังไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังไม่กล้าพูดเต็มร้อยนะคะแต่ทีนี้ว่าปลื้มปิติกับท่านประธานที่ท่านประธานหาสินค้าดีๆมาให้ ค่ะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณท่านสมาธิที่ที่ว่าพูดตอนเช้าให้แม่เวศฟังทุกเช้าปลื้มปิตินะคะที่ออก กับประชุมนะคะจากประชุมกันทุกวันที่ท่านประธานมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้าค่ะแม่เวศก็ฟังทุกวันค่ะแต่ก็ไม่กล้าจะพูดไม่กล้าจะถามว่า พวกพี่ๆน้องๆประชุม อะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มีแต่แอบฟังนะคะก็แอบฟังกับป๋าก็นั่นแหละค่ะเพราะว่าแม่เวศก็ทำของขายนะคะก็ไม่ค่อยมีเวลาจะมาดูมากเท่าไหร่บางทีก็จะมาทักทายอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าทักทายยังไงก็ไม่เก่งกับโทรศัพท์ค่ะก็มีแต่แอบฟังนะคะมีแต่แอบฟังป๋าเขาเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่ตีสี่ทุกวันป๋าเปิดตีสี่ทุกวันนะคะบางวันก็คนก็ยังไม่เข้ามาที่ห้องประชุมนะคะ ก็ แม่เวศก็มีเรื่องจะมาประชาสัมพันธ์นะคะคือเสาร์จะมาถึงนี่ค่ะ แม่เวศจัดอยู่ที่สมุทรสาครนะคะกับป๋าวิชัย ก็เรียน เชิญท่านผู้นำทุกท่านเลยนะคะและไม่ใช่ว่าแต่ท่านผู้นำนะคะขอเรียนเชิญพวกที่มาใหม่ๆนะคะพวกพี่ๆน้องๆหรือว่าลูกๆหลานๆที่มา ประชุมวันนี้นะคะเรียนเชิญทุกท่านเลยค่ะไปที่สมุทรสาครนะคะไปเที่ยวทะเลนะคะไปเที่ยวทะเลด้วยกันนะคะ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวแม่เวศจะทำอาหารอร่อยอร่อยไว้รอนะคะ ค่ะ ค่ะไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อยเรียนเชิญจากใจจริงเลยนะคะให้ไปกันทุกท่านเลยนะคะที่มาในวันนี้นะไปเป็นกำลังใจให้แม่เวศหน่อยกับป๋าวิชัยหน่อยนะจ๊ะเพราะว่ามาวันนี้ก็มาตั้งสี่ร้อยคนนะจ๊ะ เออเดี๋ยวไม่มีคนนะคะวันนั้นนะคะวันนี้มาตั้งสี่ร้อยเดี๋ยววันนั้นก็จะมีสามร้อยหรือเปล่าไม่รู้ นะคะไปเป็นกำลังใจให้แม่เวศหน่อยค่ะมาเห็นผู้นำทุกๆท่านก็สุดยอดเลยนะคะ สุดยอดมากๆไม่ว่าที่ว่าทางมหาสารคามไม่ว่าทางอุดรขอนแก่นที่ว่าประชุมกันตอนเช้าๆนะโอ้โหสุดยอดเลยค่ะสุดยอดทุกท่านเลยค่ะสุดยอดมากๆเลยค่ะไม่ไม่ไม่ก็ไม่มีอะไรจะคำว่าที่เหนือคำสุดยอดของสุดยอดนะคะคือเรื่องอาหารเสริมทุกๆตัวของท่านประธานสามตัวนะคะสุดยอดสุดๆเลยค่ะค่ะขอบคุณนะคะก็ไม่มีอะไรค่ะเอาไปให้คนอื่นได้พูดนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับขอบคุณมากครับก็ หมดรายการแล้วครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมนะ มหาสมุทรสาครนะครับสมุทรสาครทีมประธานป่าวิชัย นะครับประธานป่าวิชัยกตัญญูนะครับผมก็ เป็นทางการครับ
ค่ะ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่คอยตะแกรงยามแลงฝันว่าจะมีชายใดไปเดต้องการจะมีชายใด
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่พี่เว้า
ขอบคุณท่านประธานค่ะ
ไม่จริง
ที่ปลูกข้าว รักน้องสาวแก้ม